คือแต่ว่า อู้สูงสูงสูงโอ้มีครับมีคนนก เอาบาทนี้ไล่ได้เด้บาทนี้ สวัสดีจ้า น่ารัก น่ารักจัง มัวเขาละ มิงกะลาบา เล่นอะไรจ๊ะเขาไม่ให้ไลฟ์สดในรถครับผมก็เลย แล้วก็พี่ๆเขาแนะนำให้หาฟิลเตอร์เป็นพื้นหลัง จะไปไหนฟิลเตอร์ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า เก่งเกิน ระวังตกพื้น พวกคุยกับนกบ่คุยกับนกผมบ่เนี่ย ผมเลี้ยงไว้เด้เป็นสัตว์เลี้ยงผมเด้เนี่ยพุ่นนะ ไปหาขี่ใส่หลังคาเฮียนก็เจ้าละพุ่น ไปบินไปบินไป โอ้อยู่สูงครับตึกอย่างน้อนี่ อย่างน้อวะ อยู่ตึกอย่างนี่ ประเทศอย่างนี่ เอา มันไปขี่ใส่เฮียนเขาอีกละเบิ่งพุ่นนะนก <laughs> นกไปหาขี่ใส่อันหลังคาอันตึกเขาเจ้าเสียไหม พวงครับ ระวังตกนะจ๊ะ มันดิ นี่นกตัวนี้มันขี้ดื้อแห้งเลยนะครับ นกตัวนี้มันโคตรขี้ดื้อเลยอ่ะโคตรดื้ออ่ะ มันชอบไปขี้ใส่ตึก ของคนอื่นเขา ฟิลเตอร์เด็กวัดครับมีป่ะ ใช่ละวะนี่เอฟเฟกต์เด็กวัดป่ะ ใช่ละ โอ้ย ก็ได้ มีเด็กวัดเลยเหรอ มีแต่เด็กเต็นท์นะได้ไหม มันไม่มีเด็กวัดนะจ๊ะ ไปเที่ยวกันเฮ้าบาทนี้ มีแต่หัว ไป